เนี่ยตายตายตายเนี่ยหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งสี่หมื่น สวย อันนั้นละ อุ้ยหมื่นไอ้พันหนึ่งดีกว่าเอ้ยโดนสองพันสวยไหนวะ พี่พี่หมื่นหนึ่งตาย
ตีก่อนตีก่อนเอา
ที่ผมไปเข้ามันตีผมเข้าหนึ่งใครตายใครได้ตายถอยหลัง
อะไรนี้เจ็บ ได้ครับ
อาจจะมีตายเพิ่งกันไปเลยก็ได้นะพี่อาจจะมีตายตีนะ อะไรนี้จะตาย
พี่ตายตาย
เอาเอาเพิ่มเอาเพิ่มต่อเอาเพิ่มต่อ อาจจะมีตายพี่
เอามาให้หมดเลย
ผมนี่
ปรับไม่สัตว์
กูจะตาย ขอยืมเลือดได้ปะ
ก่อน
เราเรียนแค่นี้เหรอ
ใครจะหิวมาข้างหลังใครจะหิวมาข้างหลัง
คุยได้วะคุยได้วะ อายุโอ้ยเยี่ยมอายุโดนกูโดนกี่พัน
มาเรียกมาส่งข้างหลังเดี๋ยวจะหิว
เยี่ยไหนไหน
ไหนอยู่ไหน เลยข้างหลัง
สิบพัน
ห้าพัน
ถ้าท่านมาอยู่ท่านมาเนี่ย
ถอยมาถอยมาจะเอาสกิลนี่
ใครใครจะเอาที่รถไปนอนเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร ข้างหลังเนี่ย
ที่มันแตก
ดวนดวนดวนจะเข้า อาจจะมี
แต่พี่ไปอยู่แล้วแหละ
เอาเลือดเอาเลือดเอาเลือดอย่างเดียว
ไหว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 กูไหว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 หมดไหวหมด ชิวชิว
เฮ้ยจะตาย
มันต้องอายุอายุ
พี่นู่นไหนเนี่ยพี่เดี๋ยวจิ๊บหาย เฮ้ยรับเพื่อนแบบพี่ เนี่ยมันชุบล้อ เฮ้ยพวกมันจะขายเยอะเก่าเนี่ยเหี้ยพวกมันจะขายเยอะพวกเราก็ขาย
เฮ้ยตรงนี้โดนหกพันตรงนี้โดนหกพัน ตรงนี้โดนสองพัน
เอาเฮ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บเจ็บเจ็บต่อต่อต่อมาตรงตรงไหนพี่
ที่มันเล่นตอนตกอะไรเนี่ย ที่
สองพันสองพัน ปักแม่ สี่พันจะตายแล้วนะ
มันจะมันตกตีไปเรื่อยๆเลย
ไว้ไว้พี่ห้า
เป็นมีห้า
มึงฮิว
กูตายแล้ว
นี่ ย้ำ
กูมาไอ้กูมาแล้ว
นี่ไงสัตว์
เจ็บเจ็บเจ็บมันเจ็บนะ
ย้ำไปดิ
กูมา
ย้ำไปดิ ย้ำย้ำดิ ย้ำเข้าไป
มันมันอะไรหรอปะ เจ็บเจ็บเจ็บ อยู่อยู่กลางวงได้ปะ
ย้ำเข้าไป
อยู่กลางวงเลยกูยืนยืนได้
ได้บอกเอาไว้ได้บอกเอาไว้ย้ำมัน
ไอ้กูมา
ได้บอกมาได้ได้บอกมา
เล่นกลางวงไม่ได้นะปวดอาวุธเดี๋ยวผมฮิวพี่น้อยก็ว่า
ให้ปาก
ไม่เองอยู่ไกลๆได้ปะอยู่มาเข้ากลางวงอ่ะได้ปะ
ย้ำ
วันไหนพี่อ่ะ
เอาความรักก่อนเอาความรักก่อน
ได้พี่ได้
ฮิวอยู่
เอาความรักก่อนเอาความรักก่อนพี่ชาย
มาพี่เขาเรียกผมแล้วนะสตอรี่อะพี่ที่เราไปผันน่ะ
มันฮิวดีว่ะ
พี่คอมเมดี้พี่ไอ้ตอนอยู่ข้างผมเนี่ย
โดนไหมสามพันสามพัน
เอาความรักเอาความรัก
ใครจะมีบัฟข้างหลังนะ
ไปเข้าเรียกไป สามพันเก้า
เอาคอยคอยจับไปดิ
มันเจ็บนะมันโดน
เดี๋ยวมาต่อย้ำย้ำย้ำเดี๋ยวมาต่อ ย้ำความรักความรักตัวย้ำไปย้ำไป ย้ำตาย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 
มาเล่นมาเล่นต้องศพก่อนมาเล่นต้องศพก่อน
ไอ้เหี้ยจะโดนเข็ม
เฮ้ยโดนสามพัน
สามพันสามพันสามพัน
มาเล่นต้องศพช่วยเพื่อน
เอาเอาวาลีเอาวาลีเอาวาลี ย้ำไป
โดนสองพันโดนสองพัน พยายามคุยในวอลนะพยายามคุยในวอล
เอาวาลีวาลี
มาดิน้องมาดิ
แต่พี่ผมไปหน่อย
เราได้เปรียบ
เอา
เอาเอาเอาเลยเอาเลย
วาลีวาลีวาลี
ต้องดูว่าเพื่อนพี่
เอาวาลีเอาวาลีเอาวาลี
มาดิเจ็บนั่นน่ะ ไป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 
เอา
ไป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 
บัฟบัฟใครเหรียญมันเดี๋ยวข้างหลังแล้วบอกเลยนะบัฟใครจะหมดบอกเลย
ดีดีดีเอาเอา
อะไรยังไง
โอ้ยพี่พี่ไม่ได้อัดกลางไฟเลยเยี่ยมจริงมองไม่เห็นเลยไม่ได้ลืมดูย้ำย้ำย้ำ
ย้ำย้ำย้ำ
ไม่จะเห็น
ลงลงลงไม่เอาลงไม่เอาลงไม่เอา
วาวายุมันคำนวณยังไงวะ
ทำไมทำไม
มันหมุนแบบหมุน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 อย่างนั้น
อ๋อ
พี่ถ้ารู้มีมีมีที่อันนี้ไหมเขาเรียกอะไรมีที่ชุบไหมชุบ
เอาไปเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
มันกดเลือดนะเนี่ยอย่างเงี้ยมันกดเลือด
พี่จุ๋ม
มันเขาบอกกันตรงกระโดด
ยังไงก็กดเลือด
ตายเลย
ไปไปไป
ต้องให้หมอตัดตัดเลือดพี่
ตาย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 